สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายสดฟุตบอลไทยลีก 2 ครับฤดูกาล 2023-2024 ครับวันนี้ไปที่สนามกีฬากีบบัวครับ กาญจนบุรี FC ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางคัสตอมยูไนเต็ดครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ก็มีผมพัฒนะบุญญาธารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ครับเกมเริ่มแล้วครับ ของบอลกันอยู่ครับบอลที่ไทกะครับลองยิงไกลเลยครับ <laughs> จังหวะแรก เห็นชินพงศ์ออกมาไกลครับลองรักไก่ซะเลยครับอนวัตสวยครับตรงนี้อนวัตตรงนี้ <laughs> โดนสไลด์อีกทีหนึ่งยังได้อยู่ตวัดเข้ามาแล้วชาร์จโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ครับว่าเกือบไปครับ ตรงนี้ช้าเหมือนกันเสียบอลอาครับตรงนี้อนวัต แหวกครับอนวัตเจออาตูตรงนี้หลุดมาแล้วได้ไหมยก ติดครับมา เขาไม่ได้ฝ่าครับมาดู ไปดูจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับเนี่ยจังหวะลุยมาของอนุวัตครับ แหวกมาสามครับแล้วหนบอาตูมาได้แล้วตรงนี้ยกไม่ผ่านครับ ยกไม่ผ่านอนุพงศ์เลยครับหมูถ้าผ่านนี่โอกาสได้ประตูให้มาที่เอเลียสไม่ฝาครับตรงนี้เอเลียสขวาแหวกเข้ามาแล้วลูกนี้เอาถึงสนามโล่งมาแล้วผู้สินไม่ว่าอะไรครับเป็นตั้งเตะครับโอ้โหไม่ได้ครับ ว่า ผู้สินได้เป็นแค่ตั้งเตะครับเดี๋ยวดูครับ แหวกมาตรงนี้ครับ ล็อกหลบ จังหวะ เหมือนจะยกหลบไปแล้วนะครับ เนียนเลยครับเอเลียสครับตรงนี้ครับ บอลของวาลิเดลครับ หลุดเข้ามาเปิดลูกนี้แล้วชาร์จโอ้โหไม่โดนครับ โอ้บอล โอ้ไม่ได้ประตูขึ้นนำของทางคัสตอมครับโอ้โหเป็นให้มาที่ไทกะเล็งแล้วครับลูกนี้หักลิ้นเลยคืนมาที่หัวไหลต่อธนดลยกมาแล้วไทกะตวัดยิงโอ้โหเบาครับมาไม่ได้ประตูครับ ดูครับเล่นกันหน้าบ้านของ เจ้าบ้านครับแล้วยกมานี่หูใครก็ได้ครับอาเรียเดลกับไทกะครับเป็นไทกะ อาเรียเดลปล่อยให้ครับแล้วหูแล้วปาดมาเสาไกลไม่รู้จะยิงหรือจ่ายครับตรงนี้ครับมาบอลหลุดเสาไกลออกไปครับ ฐานะโดนตรงนี้ เข่าขวาไทกะปั่นลูกนี้อ้าวปัด บอลไปตกพื้นครับโอ้โห ไม่ได้เลยครับตรงนี้ครับดูครับ ธนดลครับ ให้มาที่ไทกะแล้วปั่นตรงนี้ไปกะจังหวะผิดครับแม่ต้องหูต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับชินพงศ์ โอ้เกือบไปครับตรงนี้ ให้สัญญาณเพื่อนนะครับ เปิดเข้ามาโคครับอาตูไม่มีอะไรครับตรงนี้ครับหลุด ช่วงท้ายๆครึ่งแรกนี่คัตตอมนี่ โหบุก พอสมควรครับดูครับ อาตูขึ้นคนเดียวเลยครับไม่ตรงกรอบ บอลของกาญจนบุรีให้มาที่เอเลียสหลุดเลยครับตรงนี้อาครับหลุดมาแล้วข้างในรออยู่เอเลียสข้างในรออยู่ปาดโอ้โหแรงครับไม่ได้อีก โอ้โห ที่กิบบัวครับ ดูครับเปิดมาโอ้โหริชาร์ดไม่ถึงครับโอ้โห เปิดแรงไปเองด้วยครับตรงนี้ครับของทางเอเลียสเฟรนันเดสครับอุตส่าห์ไปตัดบอลกลางสนามมาได้ครับ เนี่ยครับ ให้ลึกไปหน่อยครับและแรงไปด้วยครับตรงนี้ ประกอบกับอนุวัฒน์แล้วไหลมาปีแลสอาครับเข้าขวาไหลต่อมาริชาร์ดอาครับตรงนี้ในเขตโทษแล้วปาดเข้ามาแล้วชาร์จยิงโอ้โหติดบล็อกไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โหแต่ทิ้งออกมาก่อน แล้วบอลไปเข้าทางวาเลียเดียวสกิดมาให้ธนดลอาครับตรงนี้หน้าประตูถึงหน้าประตูแล้วครับตรงนี้ธนดล ตรงนี้ไปดึงรอ วาเลียเดลไหลต่ออาครับนารากรพื้นที่เพียบเลยครับตรงนี้ขวาโล่งๆให้มาที่โฮวา เจอกับทางอนัชชาไหลต่อมานาวมินข้ามหลอกนารากรยิงลูกนี้แล้ว ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้หลุดออกหลังไป
ต้อมยูไนเต็ด
จบครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่ 0-0ครับ
0 ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซี 0ครับ
กาญจนบุรี FC กับทางคัสตอมยูไนเต็ดครับ บอลของกาญจนบุรีอาครับลูกนี้ริชาร์ดหลุดมาแล้วโอ้โหไปช้าเอายังได้อยู่แล้วตรงนี้หักกลับมาชาลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โห เอาจนได้ครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับหลุดก็มาริชาร์ดตรงนี้เหมือนไปช้าเลยครับไปปั๊มชนะมาได้ครับแล้ว หากกลับมาช้าตรงนี้เรียบร้อยครับมา1-0ครับ โอ้เอาจนได้ครับตรงนี้ครับ ไหลต่อมาครับลูกนี้ วอเลียเดลเปิดมาโขกแล้วโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ครับ การครับครับริชาร์ดข้างในรออยู่ยกมาเอเลียตกพื้น ไม่ได้ครับมา เปิดเข้ามาหูเนี่ยเลือกยิงเลยครับเนี่ย
สโมสรดราก้อน
สัญญาณมาแล้วครับ ปั่นลูกนี้ หลุดออกไปเยอะเลยครับ นัดไหลต่อที่เอเลียส ครับ เอเลียสเจอกับอาตูครับเอเลียสสับขวาแล้วตรงนี้ชี้จุดโทษเลยครับโอ้โหเอาครับ จุดโทษครับของทางเจ้าบ้านครับตรงนี้ครับ อาตูครับตรงนี้ครับโดนกับเอเลียสครับดูครับ โซโล่จี้ใส่ตรงนี้แล้วแตะเข้าในแล้วโอ้โหไปเกี่ยวขาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ จุดโทษครับของทางเจ้าบ้านครับ
สโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลข88นิชาร์ดโอเว่นแดชออก
มีเปลี่ยนตัวไปเล่นครับ
แล้วส่งผู้เล่นหมายเลข
เจ้าบ้านอีก 1โควต้าครับ เอเลียครับเฟอร์นันเดสอยู่ที่บอลครับ วิ่งมา ยิงเรียบร้อยครับ 2-0 ครับนาที 88 ครับ
เรามาเชียร์
2-0 ครับ ไปคนละทางเลยครับลูกเนี้ย เอเลียสกับทางอนุพงศ์ครับ บอลของทาง คาตอมครับ เอเลียสเฟอร์นันเดสโยกตัดในแล้ว ถึงสลังหักมาอิทธิพลซ้ายยิงติดเซฟแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ 3-0 ครับนาที 92 ครับโอ้โห ไปเสียบอลกัน แดนกลางครับ คาตอมตรงนี้ แล้วยิงตรงนี้ติดเซฟก่อนแล้วซ้ำตรงนี้เรียบร้อยง่ายๆครับ 3-0 เลยครับ จังหวะนี้ยกเข้ามาอิทธิพลเก็บได้นะครับไม่ล้ำหน้าแล้วตวัดยิงเสาแรกไปติดเซฟอนุพงศ์ก่อนครับแล้วก็จังหวะซ้ำไปแล้วตรงนี้ง่ายๆครับ 3-0 เลยครับ ตรงนี้ต้องชมอนุพงศ์ก่อนเลยครับ ตรงนี้เซฟช่วยทีมมาแล้วแต่ว่าตรงนี้ไม่ไหวจริงๆครับ 3-0 ครับ โหนมาได้ประตูช่วงนวัฒน์จินตะ หยอดเข้ามาแล้วอาตูขึ้นบอลอยู่ไหนครับตรงนี้เข้ามือชินพงศ์ครับ แล้วก็ จบเกมครับตรงนี้ก็มา เป็นนั้นว่าเจ้าบ้านครับทำได้ครับเอาชนะ
สโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซี
ผู้มาเยือนไป 3-0ครับ เป็นทางคัตตอมยูไนเต็ดบุกมาแพ
ชนะสโมสรคัสตอมยูไนเต็ดไป 3-0
้ ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซีไป 3-0ครับเก็บ3แต้มไปได้ครับสำหรับทางเจ้าบ้านครับ
ขอเสียงปรบมือทั้งสองทีมครับ